สวัสดีค่ะ อ้ำเองนะคะ วันนี้นะคะในฐานะที่อ้ำเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และต่อสู้เพื่อต่อต้านความรุนแรงต่อเพศหญิง และก็ชาว LGBT อ้ำต้องการที่จะสื่อสารข้อความไปยังคนไทยและคนต่างประเทศทุกท่านค่ะ ให้ทราบว่าวันที่ 8 มีนาคมนั้นคือวันต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีสากล และที่สำคัญวันที่ 8 มีนาคมที่จะถึงนั้นจะเป็นวันที่ จะมีการเปิดตัวแถลงข่าวของพรรคการเมืองที่อ้างว่าเป็นพรรค ที่ก้าวหน้านะคะ ดังนั้นค่ะอ้ำขอกล่าวข้อความบางอย่างเพื่อที่จะฝากให้ทุกคนได้คิดนะคะ ว่าหากพรรคที่อ้างอุดมการณ์คนเท่ากัน เสมอภาคและเป็นประชาธิปไตย โดยที่เสนอมาตลอดว่าพรรคเราจะเล่นการเมืองใหม่ แต่สุดท้ายแล้วกลับนำบุคคลที่เคยใช้ความรุนแรงต่อคู่ครองของตนเองนั้น มาเป็น ว่าที่ผู้นำพรรคใหม่ แถมไม่หนำซ้ำนะคะอ้ำขอยืนยันว่าคนนี้มีชื่อว่าคุณทิมพิชา คนคนนี้เนี่ยยังมีพฤติกรรมที่เหยียดเพศถึงขั้นให้คู่ครองของตัวเองนะคะที่เป็นผู้หญิงต้องกราบขอโทษกราบตีนนะคะหรือกราบเท้าเพียงเพราะเธอแค่ชมผู้ชายอีกคนหนึ่งว่าเซ็กซี่ เราจะยอมรับให้คนแบบนี้ที่ใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงและมีทัศนคติเหยียดเพศหรือเหยียดผู้หญิงนั้นได้มีสิทธิ์มีเสียงชูหน้าชูตาในแวดวงประชาธิปไตยได้อยู่อีกหรือ ถึงเวลาแล้วค่ะที่การเมืองใหม่จะต้องเกิดขึ้นจริง และไม่ใช่แค่ลมปากหรือโฆษณาหลอกลวงประชาชนของบางพรรค เราในฐานะผู้รักประชาธิปไตยนะคะควรอย่างยิ่งที่จะออกมายืนหยัดต่อสู้กับความไม่เสมอภาคในทุกด้านขอย้ำค่ะในทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องความไม่เสมอภาคและความรุนแรงทางเพศ เพราะประชาธิปไตยนะคะไม่อาจถูกทำให้ตัดขาดได้ต่อการต่อสู้เพื่อสิทธิสตรี หลักการประชาธิปไตยเพื่อคนเท่ากันนั้นย่อมหมายความว่าสตรีหรือบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะย่อมมีความเสมอภาคเท่ากันทางคุณค่าทางศักดิ์ศรีในด้านสิทธิและการเข้าถึงทรัพยากรอย่างเสมอภาคเช่นกับชนชั้นที่กดขี่พวกเราหรือที่เรียกกันว่าชนชั้นเพศชายนะคะ โดยเฉพาะเพศชายที่ไม่ใช่ชายข้ามเพศและเป็นชายที่เป็นรักต่างเพศก็คือผู้ชายที่รักผู้หญิง และนั่นเองค่ะคือสิ่งที่อ้ำต้องการที่จะสื่อ และที่สำคัญนะคะบุคคลเหล่านี้ที่เป็นตัวแทนประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณทิมที่เป็นสส ที่เป็นบุคคลที่เป็นตัวแทนประชาชนราษฎรนั้น คนเหล่านี้นั้นย่อมเป็นปากเป็นเสียงเพื่อการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และคนเหล่านี้เนี่ยจึงไม่ควรที่จะมีประวัติในการทำร้าย ชนชั้นทางเพศชนชั้นทางเพศก็คือผู้หญิงที่ถูกกดขี่ LGBT ที่ถูกกดขี่ เช่นคุณทิมที่ทำร้ายผู้หญิงที่เป็นคู่ครองของตัวเองและทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะความรุนแรงในครอบครัวนั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะมีความชอบธรรมใดๆได้เลย เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าความรุนแรงทางครอบครัวนั้นมีความชอบธรรม ความรุนแรงไม่ว่าจะในหรือนอกครอบครัวล้วนเป็นความรุนแรง จำไว้ค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ เราต้องอย่าลืมว่าบุคคลประเภทนี้ ที่อาจจะมีภาพลักษณ์สาธารณะที่ดี มีความสัมพันธ์กับเพื่อน ครอบครัว หรือผู้ร่วมงานอย่างดี ไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนดีเสมอไปนะคะ หลายครั้งที่ลูกราวเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมาที่ทำให้เราเห็นว่าผู้ชายจำนวนมากในสังคมเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดี มีเงินมีสถานะยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต แต่พอเปิดประตูบ้านไปนั้น เราอาจจะเห็นภรรยาที่ถูกตบตี เราอาจจะเห็นคนที่ถูกด่าทอ เราอาจจะเห็นภรรยาที่ถูกข่มขืน หรือถูกลดทอนคุณค่า ให้ราวกับว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ บางครั้งแม้กระทั่งลูกของตัวเองยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าพ่อตัวเองข่มขืนภรรยาของตัวเอง ด้วยเหตุนี้แล้วค่ะ เราจึงควรสร้างสังคมและวิธีคิดที่เป็นประชาธิปไตยที่จะไม่ล้างมลทินให้กับคนเหล่านี้ หรือช่วยกันปกป้องเพียงเพราะว่าเขาเป็นเพื่อน เป็นพ่อ หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ร่วมงานที่ดี เราควรจะต้องหันมาสนับสนุนนะคะ ให้ผู้รอดชีวิตจากความรุนแรงเหล่านี้ได้มีปากมีเสียง และได้รับความยุติธรรมต่างหาก และด้วยประการฉะนี้ค่ะ ก่อนที่จะจบ อ้ำจึงขอเชิญชวนให้ผู้รักประชาธิปไตยและนักต่อสู้เพื่อสิทธิสตรี รวมทั้งผู้รอดชีวิตจากความรุนแรงทางเพศนั้น ให้หันมาต่อต้าน การให้พื้นที่ทางสังคมและการเมืองต่อคนที่กดขี่เรา และคนที่ใช้ความรุนแรงต่อพวกเรา อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะคะว่า the personal is political หรือที่แปลกันว่า เรื่องส่วนตัวคือเรื่องการเมือง เราต้องออกมานะคะ ต่อสู้เพื่อที่ว่าความรุนแรงทางเพศในครอบครัวนั้น จะต้องถูกทำให้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ ดังนั้นค่ะ ก่อนที่จะจบไปนี้ ร่วมกันต่อต้านความรุนแรงทางครอบครัว ร่วมกันต่อต้านความรุนแรงทางเพศ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้กับน้องสาวพี่สาวพ่อแม่ของคุณ อาจจะเป็นพ่อของคุณด้วยซ้ำที่อาจจะเป็นคนที่จะฆ่าแม่ของคุณคนต่อไป ดังนั้นเราต้องออกมาพูดให้ดังค่ะว่าความรุนแรงทางเพศคือเรื่องที่รับไม่ได้ Fight!